สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิมาพาเฮ็ดอาหารแลง อาหารแลงก็คือเบคอนเด้อจ้า เบคอน แต่ว่าสิกินกับของหวานพี่น้อง ไทยฝรั่งนอร์เวย์ทำเบคอนกินกับของหวาน มาเบิ่งเด้อจ้าว่าเบคอนเป็นหยังคือกินกับของหวานได้ และเป็นหยังคือเป็นอาหารได้จ้ะพี่น้อง เป็นอาหารเย็นอาหารแลงหรือได้จังซี่เรามาเบิ่งเด้อ แต่ว่าแม่เอ็มม่าจะตีแป้งเองนะ ไม่ได้ซื้อแป้งสำเร็จ จะเอาใส่นมแล้วก็เนยแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งแล้วก็แป้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ใส่ไข่เนยละลายแล้วก็น้ำตาลเกลือ แล้วก็นม ตีเข้ากันให้มันตัว ตีขั้นแล้วก็ใส่แป้ง ก่อนเนี้ยก็เฮ็ดเบคอนไปนำจ้ะ คั่วเบคอนเนาะ ไม่ได้ว่าทอด คั่วเบคอนก็ใส่น้ำมันน้อยนึง <laughs> ที่จริงบ่ใส่น้ำมันก็ได้เด้อจ้ะ มันออกมาอยู่ แต่ว่าแม่เอ็มม่าชอบอะไรที่มันมัน เลยใส่
Nei, det er
มันบ่กลมงามคือยังนำร้านเขาเจ้า หรือว่าอยู่ตาม hotel เด้อพี่น้อง โรงแรม hotel เด้อพี่น้อง แต่มันก็อร่อยนะ ถึงจะรูปร่างไม่สวย
Og sånn så her.
นี่แหละของหวานนะ กินเป็นของคาวนะพี่น้อง ว่าเอ็มม่าเสร็จแล้ว เขาก็จะทำเป็นแพนเค้ก ภาษานอร์เวย์ก็ pannekake
Emma ชอบแพนเค้ก
เอ็มม่ามักแพนเค้ก แต่คันบ่มีเบคอนเอ็มม่าก็บ่มักนะเอ้า Så da datter din buka.
Det er Emma.
Veldig mye to. Men du lite.
Ja, nok da.
Ja, men Emma.
Ja, Emma er Emma.
เพิ่นใส่หน่อยเดียวเนี่ยใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้องแม่มาเที่ยวนอร์เวย์บ่แม่นมันอยู่นอร์เวย์เห็นเขาเจ้ากินที่แรก Amazing ว่ากินได้จังใดใส่น้ำตาลของหวานกับเบคอนของคาวสิเนาะไปกินไปกินมาบัดแซ่บพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแม่เอม่าจะบอกเลยแซ่บแต่ว่าในความคิดของแม่เอม่าในความรู้สึกของแม่เอม่าบ่ว่าจะกินยามใดกินแพนเค้กกับเบคอน อร่อยแต่กินเต็มที่ไม่เกิน2อันพอกินเสร็จแล้วก็เหมือนจะเลี่ยนนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเบคอนมันๆเนาะ บางคนก็จะใส่ syltetøy også เว้ Noen liker syltetøy òg อะไร
Ja.
อยู่
Ja, kanskje.
Vi syltetøy kanskje ikke bacon บางคนก็จะก็กินกับแยมจ้ะแล้วแต่ว่าแยมเป็นสับปะรดแยมบลูเบอร์รี่แยมสตรอเบอรี่ก็แล้วแต่นะจ๊ะนี่แซ่บบ่อยมากมักแฮงเพราะว่ามี
Blåbær, kanskje, ja.
ยาเพราะว่าเมนูนี่ดุนแล้วจ้ะบ่ได้เฮ็ดกินนะ เอ็มม่าใส่เบคอนบักหลายนึง
Så vattnet.
ทำเพิ่มทำเพิ่ม
Hva heter din?
อร่อยอร่อยเอ็มม่าบอก
Hva er din, Emma?
Litt dårlig lyd på kjøkkenet hver gang, så da. Slik, så da.
Mm.
Liker ikke soft, bare vann.
Hun liker saft av det her.
Jo.
แซ่บบ่อีหล่ะ
เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวยัง
แซ่บคือขนมนี่เอ็มมาว่า แซ่บคือขนมต้องมีแพนเค้กเนาะ มันบอกอีหล่ะ ว่าไม่ดูเมื่อกี้ว่าจังไหนก็
Takk for fem pannekaker.
ขอบคุณอาหารแรงเด้อ ห้าอันฝุ่นแพนเค้กนะเอ็มมาว่าแม่นบ่
ค่ะ
พอมันก็อิ่มแล้ว ลูกก็อิ่มแล้ว
พ่อกินแต่สอง
พอกินสองไอ้พ่อกินสามแม่เบิ้งนะพ่อกินสามเอ็มมากินเท่าไหร่
ห้า
ว้ากินหลายมึงรู้มึงพุงใหญ่แล้วบ่นี่ ว้ายพุงมันใหญ่ ไหนดูสิ
ไม่เขาเห็นไม่ได้
โอ้ยพุงใหญ่ค่ะแมวท้องมึงรู้ <laughs> พอลูกคนกินอัน แพนเค้กกับเบคอนแล้ว คุณน่ะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง พอลูกอิ่มแล้วแม่ก็สิมากินเลยบัดนี้ ตำมักแตงใส่ปูดอง ปูดองเอง ไปตกมาจากหลังบ้าน ทะเลแต่ว่าเข้มแม่พี่น้อง พอลืมเอาขืนไว้ ดองทั้ง4 มื้อที่จริง2 วัน2 มื้อครึ่งนี่ก็พอแล้วล่ะ <laughs> ข้าวเหนียวอุ่นไมโครเวฟ หนึ่งบ่ได้อยากแห้ง ไมโครเวฟทางใจ กินตำบักแตงกับข้าวเหนียวอิ่มแล้วก็ลงมาเล่นข้างล่างไฮโอลิเวีย สิมาเบิงคุณสาวเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออันนั้นมาให้อัน ขี้เลื่อยแม่มาบอกเพิ่นว่าขี้เลื่อย ที่สำหรับให้ หนูแล้วก็ให้หนูพุกฝรั่งที่แม่มาเรียกกับฮัมสเตอร์กับกระต่ายนะพี่น้อง มันก็บ่มี ให้โอลิเวียพุ่นน่ะกระต่าย อายแม่ที่โอลิเวียก็พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อายแม่ ห้วยไปใส่แล้วพี่น้อง คือบ่มีล่ะบัดนี้ เอ๊ะตัวแล้วบัดนี้คุณสา ไอ้ <laughs> เอ้ยขี้อาย สาวน้อยขี้อาย ให้โอลิเวีย หนูชื่อโอลิเวียค่ะ หนูออกกล้องวันละนิดจิตแจ่มใสกับคุณแม่ค่ะเอาไปใส่น้ำพุ่นล่ะพุ่นไปแก่พุ่นแล้วบัดนี้ มาจากอันนี้หลายหลายย่ำพุ่นแลนออกถนน คลิปนี้ก็บ่มีอย่างดอกพี่น้องก็อยู่บ้าน กับลูกกับผัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ให้กันกิน แค่นั้นล่ะกินพ่อกับลูกกินแพนเค้ก แม่ก็กินตำแตงเท่านั้นล่ะ ว่าไงลูกหมองอื้อเพิ่นนี่พี่น้องอยู่นี่หมองอื้อเต็มหนึ่ง วันนี้ทำคลิปสั้นๆ สั้นจริงๆ ไม่ถึง10 นาทีหรอก <laughs> นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ หลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอม่าหายอื้อแด่นพี่น้องเพิ่นอื้อได้นั่นนะเพิ่นอื้อหรือเพิ่นฉี่เพิ่นนะหั่นเด้ หมองกองอื้อเพิ่นน่ะเต็มหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละสวัสดีจ้า bye bye อูลิเวีย bye bye นะจ๊ะ